สวัสดีค่ะผู้แสวงหาภูมิปัญญาโบราณทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Soul Awakening Journey วันนี้เราจะดำดิ่งเข้าสู่แผ่นจารึกมรกตที่ แปด ของทอต ที่รู้จักกันในชื่อกุญแจแห่งความลึกลับ หรือ The Key of Mystery แผ่นจารึกมรกตถูกกล่าวว่าเป็นข้อความโบราณที่เขียนโดยทอตนักบวชและกษัตริย์แห่งแอตแลนติส ผู้ซึ่งต่อมาได้รับการยกย่องเป็นเทพเจ้าภูมิปัญญาของอียิปต์ วันนี้เราจะไขความลับของคำสอนลึกลับที่บรรจุอยู่ในแผ่นจารึกที่ แปด ซึ่งเปิดเผยความลับอันลึกซึ้งเกี่ยวกับจิตสำนึกจักรวาล ธรรมชาติของความเป็นจริงและกุญแจลับสู่การยกระดับจิตวิญญาณ แผ่นจารึกที่ แปด มุ่งเน้นไปที่ความลึกลับของเวลาอวกาศและมิติ ที่อยู่เหนือความเป็นจริงทางกายภาพของเรา มันเปิดเผยกุญแจสำคัญในการเข้าใจธรรมชาติที่ลึกซึ้งของการดำรงอยู่ เรามาเริ่มต้นที่ความลับของเวลาและจิตสำนึก ทอตได้อธิบายถึงความลับของเวลาว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ ท่านสอนว่าเวลาไม่ได้เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงอย่างที่มนุษย์รับรู้ แต่เป็นวงรอบขนาดใหญ่ที่หมุนวนซ้อนทับกัน เหมือนล้อขนาดใหญ่ที่เคลื่อนที่ในหลายมิติพร้อมกัน ทอตระบุว่า อดีตปัจจุบันและอนาคตดำรงอยู่พร้อมกันในปัจจุบันชั่วขณะนี้ การแบ่งแยกระหว่างช่วงเวลาเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากการรับรู้อันจำกัดของมนุษย์ ผู้รู้แจ้งจะเห็นว่าเวลาคือมิติที่ซ้อนทับกันไม่ใช่เส้นตรงที่ไหลไปข้างหน้า ทอตอธิบายต่อว่าความลับของเวลานั้นซ่อนอยู่ในความเข้าใจว่า จิตสำนึกเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงกับมวลสาร และการเคลื่อนไหวของมันในอวกาศนั้นก่อให้เกิดปรากฏการณ์ของเวลา หากไม่มีผู้สังเกตการเวลาจะไม่มีอยู่มันคือผลผลิตของจิตสำนึกที่รับรู้การเปลี่ยนแปลง ในส่วนที่เกี่ยวกับจิตสำนึกท้ออทะอธิบายถึงระดับขั้นของจิตสำนึกที่มีหลายระดับ หนึ่ง จิตรู้สำนึก Conscious Mind ส่วนที่มนุษย์ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นส่วนที่มีขีดจำกัดมากที่สุด สอง จิตใต้สำนึก Subconscious Mind คลังเก็บความทรงจำและความเชื่อที่ฝังลึก สาม จิตเหนือสำนึก Superconscious Mind เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณเฉพาะบุคคล สี่ จิตจักรวาล Cosmic Consciousness เชื่อมต่อกับจิตสำนึกรวมของมนุษยชาติ ห้า จิตสำนึกสูงสุด Universal Consciousness เชื่อมต่อกับพลังสูงสุดของจักรวาลหรือที่ทอตเรียกว่า All ทอตสอนว่า รู้ไว้เถิดมนุษย์ว่าทุกสิ่งที่ดำรงอยู่มีเพียงแสงสว่างที่ปรากฏในรูปแบบต่างๆเท่านั้น เมื่อเจ้าเข้าใจว่าทุกสิ่งนั้นเป็นหนึ่งเดียวในแสงสว่าง เจ้าจะเป็นอิสระจากพันธนาการของความมืด ทอตยังเน้นย้ำว่าสสารที่ดูเหมือนแข็งแรงแท้จริงแล้ว คือพลังงานที่สั่นสะเทือนในความถี่ต่ำ ส่วนแสงสว่างคือพลังงานที่สั่นสะเทือนในความถี่สูง ในที่สุดแล้วทุกสิ่งล้วนเป็นแสงสว่างที่มีความถี่ต่างกันเท่านั้น วัตถุมวลสารและแสงสว่างล้วนเป็นรูปแบบต่างๆของพลังงานที่สั่นสะเทือน แตกต่างกันที่ความถี่เท่านั้นผู้ที่เข้าถึงความรู้นี้สามารถเปลี่ยนความถี่ของตนเองได้ จากความหนักแน่นของวัตถุไปสู่ความเบาบางของแสงสว่าง นี่หมายความว่าความจริงพื้นฐานของจักรวาลคือแสงสว่างหรือพลังงานบริสุทธิ์ และทุกสิ่งที่เราเห็นเป็นเพียงรูปแบบต่างๆของแสงสว่างนี้ ผู้ที่เข้าใจความลับนี้จะเริ่มก้าวสู่การปลดปล่อยจิตใจ สอง กุญแจของความลับ เก้า คีย์ของมิติ ส่วนที่สำคัญที่สุดของแผ่นจารึกที่ แปด คือการเปิดเผยเกี่ยวกับ กุญแจเก้าดอกที่เป็นความรู้พื้นฐานในการเข้าถึงมิติต่างๆ ท็อตกล่าวว่า ฟังเถิดมนุษย์ผู้แสวงหาข้าจะมอบกุญแจเก้าดอกแห่งความลับให้แก่เจ้า กุญแจเหล่านี้จะไขความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังม่านแห่งความจริง เมื่อเจ้าเข้าใจกุญแจเหล่านี้ เจ้าจะค่อยๆผนึกรอยต่อระหว่างโลกวัตถุและโลกแห่งวิญญาณ ทออทะอธิบายแต่ละกุญแจอย่างละเอียดดังนี้ กุญแจดอกที่หนึ่ง จิตเป็นผู้สร้างจักรวาล จักรวาลทั้งมวลเกิดจากจิตของออล พลังสูงสุด ดังเช่นที่มนุษย์สร้างโลกในจินตนาการของตน พลังสูงสุดก็สร้างจักรวาลในจิตของตน ท็อตอธิบายว่าความคิดคือเมล็ดพันธุ์แห่งความเป็นจริง เช่นเดียวกับที่พลังสูงสุดสร้างจักรวาลผ่านความคิด มนุษย์ก็สร้างโลกของตนผ่านความคิดเช่นกัน ในระดับลึกที่สุดความคิดคือพลังงานสร้างสรรค์ที่ให้กำเนิดความเป็นจริง ท็อตเน้นย้ำว่า ดังนั้นจงเฝ้าระวังความคิดของเจ้า เพราะไม่มีสิ่งใดในโลกวัตถุที่ไม่ได้เริ่มต้นจากความคิดก่อน สิ่งที่เจ้าคิดคือสิ่งที่เจ้าจะสร้างผู้ที่เข้าใจกฎข้อนี้ จะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกของตนเอง กุญแจดอกที่สอง หลักแห่งความเป็นคู่ตรงข้าม ทุกสิ่งในจักรวาลมีขั้วตรงข้าม ร้อนและเย็น แสงสว่างและความมืด ความรักและความเกลียดชัง ผ่านการรวมขั้วตรงข้ามนี้ ความสมดุล และปัญญาจะเกิดขึ้น ท็อตอธิบายว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่ดูเหมือนตรงข้ามกันเป็นสิ่งเดียวกันที่อยู่ในระดับความเข้มข้นที่แตกต่างกัน เช่นความร้อนและความเย็นเป็นระดับต่างๆของอุณหภูมิอย่างเดียวกัน ความรักและความเกลียดชังเป็นระดับต่างๆของอารมณ์ประเภทเดียวกัน ผู้รู้แจ้งคือผู้ที่เข้าใจว่าความตรงข้ามเป็นภาพลวงตา และสามารถปรับระดับความเข้มข้นของสิ่งต่างๆได้ตามความต้องการ เปลี่ยนความเกลียดชังให้เป็นความรักเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าหาญ กุญแจดอกที่สาม กฎแห่งการแผ่รังสีและการดึงดูด ทุกสิ่งในจักรวาลสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาไม่มีสิ่งใดอยู่นิ่ง พลังงานที่มีการสั่นสะเทือนคล้ายกันจะดึงดูดกัน ความคิดของเจ้าแผ่รังสีออกไป และดึงดูดพลังงานที่คล้ายคลึงกันกลับมา ทอดอธิบายว่ามนุษย์สามารถเลือกความถี่ของตนเองได้ โดยการควบคุมความคิดและอารมณ์ เมื่อเจ้าควบคุมการสั่นสะเทือนของเจ้าได้ เจ้าก็จะควบคุมสิ่งที่เจ้าดึงดูดเข้ามาในชีวิตได้ หากเจ้าปรารถนาแสงสว่าง จงปรับความถี่ของเจ้าให้สอดคล้องกับแสงสว่าง แล้วความมืดจะหายไปเอง กุญแจดอกที่สี่ จุดศูนย์กลางของจักรวาล ในทุกการสั่นสะเทือนมีจุดที่เคลื่อนไหวน้อยที่สุด จุดนี้คือศูนย์กลางของการสั่นสะเทือนทั้งหมด ในจิตใจของเจ้าเองก็มีจุดนิ่งเช่นนี้ ที่ซึ่งเสียงรบกวนทั้งหมดของโลกภายนอกเงียบลง ทอดอธิบายว่าจุดศูนย์กลางนี้คือประตูสู่มิติที่สูงขึ้น เมื่อเจ้าพบจุดนิ่งนี้ในตัวเอง เจ้าจะสามารถเข้าถึงคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นได้ ณ จุดนี้พลังงานไม่ไหลไปทางซ้ายหรือขวาขึ้นหรือลง แต่หมุนวนรอบจุดศูนย์กลางสร้างความสมดุลสมบูรณ์เป็นทางเข้าสู่มิติที่สูงขึ้น กุญแจดอกที่ห้า การดำรงอยู่ในปัจจุบัน อดีตและอนาคตเป็นเพียงภาพลวงตาในจิตใจของเจ้า มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่มีอยู่จริง ผู้ที่อาศัยอยู่ในความทรงจำหรือความคาดหวัง จะพลาดพลั้งพลังอันทรงพลังของปัจจุบันขณะ ทออทะอธิบายว่าการดำรงอยู่ในปัจจุบันอย่างสมบูรณ์เป็นกุญแจสู่การเข้าถึงปัญญาที่ลึกซึ้ง ในปัจจุบันขณะนี้เท่านั้นที่เจ้าจะพบพลังในการเปลี่ยนแปลง เมื่อจิตของเจ้าหยุดท่องเที่ยวไปในอดีตหรืออนาคต แต่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ตรงหน้า เจ้าจะพบว่าเวลาเปลี่ยนแปลงไป และการรับรู้ของเจ้าขยายออกไปไกลเกินกว่าที่เคยเป็นมา กุญแจดอกที่หก การสื่อสารกับจิตภายใน ในความเงียบของจิตใจ เจ้าจะได้ยินเสียงของความจริง ความจริงที่ลึกซึ้งที่สุดไม่ได้พบในตำราหรือคำสอนภายนอก แต่พบในการฟังเสียงของจิตวิญญาณภายใน ทดสอนวิธีการสื่อสารกับจิตภายใน จงนั่งในความเงียบทุกวันไม่ต้องแสวงหาความรู้ ไม่ต้องตั้งคำถามเพียงฟังด้วยความอดทน เริ่มต้นด้วยไม่กี่นาทีแล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้น เสียงนี้อาจเริ่มจากเสียงกระซิบแผ่วเบา แต่จะค่อยๆชัดเจนขึ้นเมื่อเจ้าฝึกฝนการฟัง กุญแจดอกที่เจ็ด กฎแห่งเหตุและผล ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญทุกการกระทำมีผลลัพธ์ ทุกผลลัพธ์มีเหตุสิ่งที่เจ้าหว่านคือสิ่งที่เจ้าจะเก็บเกี่ยว ทออทะอธิบายว่ากฎนี้ทำงานในทุกระดับของการดำรงอยู่ ไม่เพียงแต่การกระทำทางกายเท่านั้น แต่ความคิดและความรู้สึกของเจ้าก็สร้างผลลัพธ์เช่นกัน ความคิดแห่งความรักจะสร้างผลแห่งความรัก ความคิดแห่งความกลัวจะสร้างผลแห่งความกลัว ดังนั้นจงระวังไม่เพียงแต่สิ่งที่เจ้าทำแต่ยังรวมถึงสิ่งที่เจ้าคิดและรู้สึกด้วย กุญแจดอกที่แปด หลักแห่งความสมดุล ความสมดุลคือกุญแจสู่ความปรองดองและสันติสุข ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่ไม่แสวงหาความสมดุล ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเจ้าต้องการความสมดุลเพื่อการเติบโตและการรู้แจ้ง ทอดอธิบายวิธีบรรลุความสมดุล ผู้ที่มุ่งเน้นเพียงโลกแห่งวัตถุจะสูญเสียการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ เอผู้ที่มุ่งเน้นเพียงโลกแห่งจิตวิญญาณจะสูญเสียการเชื่อมต่อกับโลก จงหาความสมดุลระหว่างทั้งสองโลกนี้ ประกอบกิจในโลกวัตถุด้วยความตระหนักถึงโลกแห่งจิตวิญญาณ นี่คือหนทางสู่ปัญญาที่แท้จริง กุญแจดอกที่ เก้า ความเป็นนิรันดร์ของจิตสำนึก ร่างกายของเจ้าเกิดและดับ แต่จิตสำนึกของเจ้าเป็นนิรันดร์ ร่างกายเป็นเพียงยานพาหนะที่จิตวิญญาณใช้เพื่อรับประสบการณ์ ทอดอธิบายว่าการตระหนักถึงความเป็นนิรันดร์นี้ จะปลดปล่อยมนุษย์จากความกลัวและข้อจำกัด เมื่อเจ้าเข้าใจว่าแก่นแท้ของเจ้าเป็นนิรันดร์ ความกลัวการตายจะหายไป เจ้าจะใช้ชีวิตด้วยความกล้าหาญและเมตตามากขึ้น เพราะเจ้ารู้ว่าสิ่งที่เจ้าสร้างในโลกนี้จะส่งผลในโลกที่เจ้าไปต่อ สาม ความลึกลับของความคิดและจิตใต้สำนึก ส่วนสำคัญของแผ่นจารึกที่ แปด ยังพูดถึงพลังของความคิดและจิตใต้สำนึก ทอดเน้นย้ำว่าจิตใต้สำนึกเป็นพลังที่ทรงอำนาจมาก สามารถสร้างหรือทำลายได้ตามความตั้งใจของผู้ใช้ ทอดสอนว่า ความคิดของเจ้าคือเมล็ดพันธุ์แห่งการกระทำ และเมื่อหว่านลงในดินแห่งจิตใต้สำนึก มันจะเติบโตและให้ผลตามธรรมชาติของมัน ดังนั้นจงเฝ้าระวังสิ่งที่เจ้าคิด นี่สอนให้เราเข้าใจว่าความคิดของเราสร้างความเป็นจริงของเรา และการควบคุมจิตใจเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่เราปรารถนา สี่ การเดินทางของจิตวิญญาณและการออกจากร่าง แผ่นจารึกที่ แปด ยังกล่าวถึงเทคนิคลับในการทำให้จิตวิญญาณออกจากร่างกาย ที่เรียกว่า Astral Travel หรือการเดินทางทางจิต ทอดให้คำแนะนำละเอียดเกี่ยวกับวิธีการทำสมาธิ เพื่อให้จิตวิญญาณสามารถเดินทางไปยังมิติอื่นๆได้ ทอดแนะนำ นอนลงในที่มืดปิดตาของเจ้า เพ่งความสนใจไปที่ศูนย์กลางระหว่างคิ้วของเจ้า สร้างภาพแสงสว่างในตาที่สามของเจ้า เมื่อเจ้ารู้สึกถึงการสั่นสะเทือนและการเบาตัว จงปล่อยให้จิตวิญญาณของเจ้าลอยขึ้น เจ้าจะพบว่าตัวเองอยู่ในระนาบที่สูงกว่า ไอการเดินทางของจิตวิญญาณนี้เป็นวิธีการสำคัญในการเข้าถึงความรู้ที่อยู่เหนือโลกทางกายภาพ และเปิดประตูสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความลับของธรรมชาติและกฎแห่งจักรวาล ในตอนท้ายของแผ่นจารึกที่ แปด ทอดเปิดเผยถึงกฎสำคัญของธรรมชาติและจักรวาลท่านอธิบายว่า จักรวาลนั้นเป็นระเบียบไม่ใช่ความสับสนทุกสิ่งดำเนินไปตามกฎที่แน่นอน ผู้ที่เรียนรู้ที่จะเข้าใจกฎเหล่านี้ จะสามารถใช้ธรรมชาติเพื่อประโยชน์ของตนเองและผู้อื่นได้ กฎเหล่านี้รวมถึง กฎแห่งแรงดึงดูด สิ่งที่คล้ายกันดึงดูดกัน กฎแห่งความสมดุล ทุกการกระทำต้องมีปฏิกิริยาตอบกลับที่เท่าเทียมกัน กฎแห่งจังหวะ ทุกสิ่งเคลื่อนไหวเป็นรอบวงมีจังหวะขึ้นและลง กฎแห่งเหตุและผล ทุกเหตุมีผลทุกผลมีเหตุ ท้ออัธสรุปว่า ผู้ที่เข้าใจกฎเหล่านี้จะพบว่าตนเองอยู่ในสภาวะที่กลมกลืนกับจักรวาล ไม่ใช่ต่อต้านมันนี่คือกุญแจสู่ความสงบและพลังที่แท้จริง สรุป แผ่นจารึกที่ แปด กุญแจแห่งความลึกลับของทอตเป็นคู่มือลึกลับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเข้าถึงมิติที่สูงขึ้น และความเข้าใจในกฎของจักรวาล มันสอนว่าความลับของจักรวาลอยู่ภายในตัวเรา และผ่านการพัฒนาจิตสำนึกเราสามารถปลดล็อกความลับเหล่านี้ได้ กุญแจทั้งเก้าดอกที่ทอมอบให้เป็นเครื่องมือสำหรับการพัฒนาจิตวิญญาณ และการบรรลุอิสรภาพจากข้อจำกัดของโลกทางกายภาพ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย คำสอนโบราณเหล่านี้ยังคงมีความหมายอย่างลึกซึ้ง เตือนใจเราว่าเราเป็นมากกว่าร่างกายทางกายภาพ และศักยภาพที่แท้จริงของเราไม่มีขอบเขต ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชื่นชอบการสำรวจความลึกลับโบราณเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์ และ Subscribe ช่องของเรา เพื่อติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับภูมิปัญญาโบราณ และความลึกลับของจักรวาลอีกมากมาย พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปขอให้แสงสว่างนำทางคุณเสมอค่ะ